วิธีการติดตั้ง IRT Indicator เวอร์ชัน แปดจุดหนึ่ง แล้ว เป็นเวอร์ชันที่เรียกว่าเป็นเครื่องมือในการช่วยเทรดนะครับ ดูแค่ สาม จุดก็สามารถทำเงินได้แล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Google Chrome นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซ์ เอ็ม ดอท คอม ครับนะครับ เราจะโหลดแอปพลิเคชัน เอ็ม ที โฟร์ กันก่อนเนาะ แล้วก็กดคำว่ายอมรับทั้งหมดครับ ยอมรับทั้งหมดนะฮะ แล้วเราก็กดคำว่าตรงนี้ครับ การเทรด แล้วก็เข้ามาที่คำว่าโปรแกรมเทรด เอ็ม ที โฟร์ นะครับ หลังจากนั้นกดคำว่า พี ซี นะครับ เราจะติดตั้งได้ที่โน้ตบุ๊กนะครับที่เป็น Windows นะครับ หรือว่า พี ซี ตั้งโต๊ะที่เป็น Windows เท่านั้นนะครับ พอโหลดเสร็จเรียบร้อย ดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิกครับ พอขึ้นมาหน้านี้นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม Global เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ให้เรากด yes ครับ พอกด yes ครับ กด next ครับ ไปเรื่อยๆครับ พอกด next ไปเรียบร้อยแล้วกดคำว่า finish ครับ พอกดคำว่า finish มาเรียบร้อยแล้วครับ เราจะต้อง log in เข้าพอร์ตของเราด้วยกันไปที่คำว่าไฟล์ด้านซ้ายมือครับ แล้วก็กดคำว่าเปิดบัญชีฮะ ให้เราดูเรียวนะครับในอีเมลของเรานะว่าเราเรียวที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นเรียวแปดครับ อ่า เรียวแปดแล้วก็เลื่อนหาเลยนะฮะ กรณีเลื่อนหาแล้ว เอ็กซ์ เอ็ม Global ขีดเรียวเท่าไหร่นะ ถ้าหาไม่เจอนะครับ ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ ถ้าหาเรียวไม่เจอเนาะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกครับ แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยครับ เอ็กซ์ เอ็ม Global พิมพ์ตามนี้ แล้วข้างหลังเนี่ยให้เปลี่ยนคำว่าเรียวของเราเนาะ แต่กรณีนี้นะครับของโค้ชกอล์ฟเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ก็ เอ็กซ์ เอ็ม Global Real แปด แล้วเราก็กด next ครับ แล้วก็ไปติ๊กถูกด้านบนตรงนี้ครับ บัญชีการซื้อขายนะครับ ตรงนี้ฮะ การลงชื่อเข้าใช้คือเลขพอร์ตครับ เราก็พิมพ์เลขพอร์ตได้เลยครับ หลังจากนั้นครับ รหัสผ่านครับ ให้เราพิมพ์ได้เลยครับ ใช้แอปพลิเคชัน เอ็ม ที โฟร์ นะครับ แล้วเราก็กด Finish ครับ ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ แสดงว่านะฮะเขาเริ่มนะครับเข้าพอร์ตได้เรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของเราครับ กลับเข้าไปที่ ไลน์ ฮะนะครับ ที่โค้ชพี่เลี้ยงมีโอกาสส่งคำว่า IRT Indicator แล้วกดคำว่าบันทึกครับ พอกดคำว่าบันทึกเสร็จครับ ให้กดคำว่าเปิดโฟลเดอร์ครับ แล้วเราจะเห็นนะครับ IRT Indicator วี แปด หนึ่ง เราดับเบิลคลิกไปเลยครับ พอดับเบิลคลิกเสร็จนะครับ สำหรับใครที่ไม่เจอหน้านี้เนี่ย เราอาจจะต้องไปโหลด WinRAR นะครับ W I N R A R นะครับ เพื่อจะแตกไฟล์ตรงนี้ได้ แต่กรณีนี้เนี่ย คือแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วครับ เราก็กดดับเบิลคลิกไปครับ แล้วก็คลิกซ้ายครับ แล้วก็คลุมดำครับ คลุมดำเสร็จเนี่ย ให้เราคลิกขวาครับ ไปที่คำว่า copy file to clipboard ครับ แล้วก็กลับไปหน้า เอ็ม ที โฟร์ ของเราครับ แล้วไปที่คำว่าไฟล์ฮะ ไปที่คำว่า Open Data Folder นะครับ หรือเปิดไฟล์ตรงนี้ฮะ แล้วก็พื้นที่ว่างๆด้านนี้ครับ คลิกขวาครับ แล้วจะมีคำว่าวางเนาะ หรือคำว่า paste นะครับ กดเลยครับ ลงทับด้านบนสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็รอนะพอกราฟโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็กดคลิกออกครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Template ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่ IRT เวอร์ชันแปดขีดหนึ่งนี่ครับ นี่แบบนี้นะครับ แบบนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการแจ้งเลขพอร์ตอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้ครับ อ่า แจ้งเลขพอร์ตให้กับโค้ชพี่เลี้ยง เพื่อให้โค้ชพี่เลี้ยงเนี่ยมีโอกาสนะครับได้เชื่อมพอร์ตของเราเนี่ยกับ indicator ของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เมื่อเราแจ้งเลขพอร์ตให้กับโค้ชพี่เลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะทำการเชื่อมต่อให้ พอเชื่อมต่อเสร็จครับนะครับ หลังจากที่เขาบอกว่าเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราปรับ time frame ครับ เป็น time frame อะไรก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้คือ เอ็ม ห้า เนาะ อ่า แบบนี้ครับ ทุกคนเห็นเลยไหม ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้เครื่องมือนะครับ ดูแค่ สาม จุด ก็สามารถทำเงินได้แล้วเนี่ย แบบง่ายๆได้เลย ขึ้นแบบนี้นะครับ มีคำว่า Close All ด้วย แล้วก็มีโลโก้แบบนี้เนี่ย แสดงว่าเราใช้งานได้แล้ว กรณีหลายคนอยากจะใช้คำว่า Close All ครับ ให้เรากดคำว่า Auto Trade ตรงนี้ครับ นะ Close All ถ้าเราใส่หลายไม้แล้วเราต้องการปิดทีเดียวเนี่ย เราก็จะสามารถกดคำว่า Close All ได้ แต่ถ้าใครไม่ใช้ครับ ให้กดคำว่า Auto Trading นี้ออกมานะครับ ถ้ามีโซนเกิดขึ้น มีเส้น trend line เกิดขึ้นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงว่าเราเนี่ยติดตั้งสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เรียนรู้การใช้เครื่องมือให้เรียบร้อย ทำความเข้าใจ Backtest ให้ดี แล้วก็ใช้เครื่องมือทำกำไรไปกับระบบ IRT Academy เพราะที่นี่ครับ เรามีเครื่องมือครบจบที่เดียวเรื่องการเทรด ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ มีกำไรแบบยั่งยืนกับตลาดทองคำแบบปังๆกันทุกคนเลยนะครับ